สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆไปดูน้ำตกนะครับธารเสด็จนะครับ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงันนะครับ เขาบอกว่าไปอีก100 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยว จะพาไปดูนะครับ ครับตอนนี้อยู่ก็มีเสียงน้ำตกนะครับ ได้ยินชัดเจนนะครับ ก็ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ โอ้ นู่นเห็นแล้วครับน้ำ น้ำ เดี๋ยว อันนี้ อ๋อพระพลาที่ประทับนะครับ นี่นะครับก็เรามาดู ก็มีประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้คือพระพลาที่ประทับนะครับจารึก
รัชกาลที่สาม
รัชกาลสามรัชกาล
จารึกสามรัชกาล
จารึกสามรัชกาลนะครับ
จารึก
อักษรจีนไปทางโน้น นี่ก็ดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยว เราไปดู อีกทางโน้นก็เป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ช่วงนี้น่าจะน้ำ น้อย ดูมัน แห้งๆ ดูเหมือนน้ำน้อยครับ เนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆถ้าอยากมาเที่ยวน้ำตกครับมาเล่นน้ำถ้ามาเกาะพะงันก็มาที่นี่เลยนะครับแต่ต้องมาช่วงที่มีน้ำนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ก็ สวยเหมือนกันเพียงแต่ว่าน้ำน้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรง อื่นนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดธารเสด็จนะครับเมื่อกี้เราไปที่น้ำตก ตอนนี้ก็ เป็นชายหาดนะครับ ก็ น่าจะมาเล่นน้ำ นะครับ ช่วงนี้ อันนี้เขาก็พากัน
กระโดดน้ำ
กระโดดน้ำครับมาเล่นน้ำ โอ้ก็สวยนะครับตรงนี้ก็ ดูนะครับ นี่เรือสปีดโบ๊ท นะครับ มีฝรั่งมาเล่นน้ำ โอ้ดูฝั่งโน้นนะครับ ดูเด็กโดดน้ำครับ โอ้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลย ตรงนี้ก็ เป็นที่พักนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีรับร่มรื่น ดูธรรมชาติ เวลามาพักผ่อน นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะมา พักผ่อนตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ น่ามาเหมือนกันครับมันเงียบดีนะครับ นะ ดู เนี่ย ครับตอนนี้ก็จะพามาที่น้ำตกเหมือนเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปดูที่หาดแล้วก็ มีฝรั่งเล่นน้ำอยู่ก็เลย ไม่อยากไปตรงนั้นก็เลย เนี่ย มา เนี่ยมันน้ำมันถ้าน้ำเยอะเนี่ยโอ้จะน่าจะสวยครับ แต่น้ำน้อยเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันนะครับ เนี่ย ระวังลื่นนะครับ ต้องถอดรองเท้า เนี่ย เดี๋ยวผมต้องถอดรองเท้าก่อน โอ้ ร้อน โอ้ถอดรองเท้าไม่ได้แล้วร้อน เนี่ย เล่นน้ำได้นะครับ มันร้อนนะเนี่ย เล่นน้ำ เดี๋ยวผมจะพา เนี่ยอยู่นู่นไกลถึงนู่นเดี๋ยวพาไปดูตรงนู่นอีก เนี่ยถ้าน้ำมาเต็มเนี่ยน่าจะ สวยมากเลย เนี่ยครับ ตอนนี้เรามาช่วงน้ำน้อย เนี่ย นี่นะครับ ถ้ามาน่าจะมาช่วง เนี่ย สวยงามมากครับ เดี๋ยว เดินไปโน่น นี่ครับ แจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะเล่นน้ำนะครับ เอ๊ะ ไปตรงนู้น เดี๋ยว เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ หาดธารเสด็จกับน้ำตกธารเสด็จนะครับ เกาะพะงันครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเล่นน้ำกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ